สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ กลับมาอยู่กับ HARDKOP Channel นะครับ ก็กลับมาพูดคุยข่าวคราวประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลครับ คลิปนี้ผมทำ preview นะครับ ก่อนเกมที่เราจะเปิดบ้านรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ วันอาทิตย์ เวลาก็ประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เป็นเกมลีกนัดที่ 36 นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมทำคลิปอยู่ก็ เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับ พยายามที่จะ แช่งแมนซิตี้ <laughs> ซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะนั่งแช่งทำไมนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยากมากนะครับ แล้วตอนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ แมนซิตี้ก็ นำวูฟอยู่ 4-1 นะครับ โอ้ เหลือเวลาอีกตั้งเยอะ เผลอๆยิงได้อีกนะครับ ก็ ผมมีความเชื่อลึกๆในใจว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ก็ไม่น่าจะพลิกโผอะไรแล้วครับ น่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แหละครับ น่าจะได้แชมป์ แม้ว่าจะตามอาร์เซนอลอยู่นะครับ แต้มรวมเนี่ย แต่ว่าแมนซิตี้ยังเหลือเกมในมืออีก1เกม เพราะฉะนั้นถ้าพวกเขาไม่พลาดเนี่ย ก็จะแซงอาร์เซนอลแน่นอนนะครับ ส่วนก่อนที่จะไป preview เกมในคืนวันอาทิตย์นะครับ มีข่าวดีเล็กๆนะครับ ก็ฟันธงแน่นอนแล้ว 100% นะครับ ว่าฤดูกาลหน้าเราจะได้ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับ ถึงแม้ว่า เราจะแพ้อีก 3 เกมที่เหลือนะครับ ตอนนี้เรามี 75 คะแนนนะครับ ส่วน แอสตันวิลล่านะครับ ที่อยู่ในอันดับ 4 เนี่ย ก็มีอยู่ 67 คะแนนนะครับ คือ ถ้าเราแพ้ 3 เกม อย่างเลวร้ายสุดนะครับ ถ้าเราแพ้ 3 เกมสุดท้ายเนี่ย แล้วแอสตันวิลล่าชนะ 3 เกมสุดท้ายเนี่ย เขาก็จะ แซงเราเข้าที่ 3 นะ มี 76 คะแนน ส่วนเราก็จะเป็นที่ 4 มี 75 นะครับ ยังไงก็ได้ไปเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ทีมอันดับ 5 อย่าง ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย ยังไงก็แต้มขาดแล้วนะครับ ไล่ไม่ทัน แต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะไม่พลาดอันดับ 3 นะครับ น่าจะ คงไม่แพ้ 3 เกมสุดท้ายแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีเกมในมือ 2 เกมที่เล่นในบ้าน แล้วก็ เป็นเกม 2 เกมสุดท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปจะ คุมทีมเล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะครับ ผมคิดว่า 2 เกมเนี้ยก็คงจะไม่พลาดนะครับ นี้ผมค่อนข้างรู้สึกมั่นใจนะครับ ส่วนข่าวคราวนักเตะบาดเจ็บนะครับ update กันนิดนึงนะครับ ดิเอโก้โจต้าเนี่ย ยังไม่ได้มีส่วนร่วมกับเพื่อนในการฝึกซ้อม session ล่าสุดนะครับ แต่ว่า ข่าวดีเกี่ยวกับโคนอร์แบรดลีย์เนี่ยโคนอร์แบรดลีย์กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วรวมถึง ฟานไดค์ที่มีข่าวบาดเจ็บนะครับก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรนะครับ แล้วก็ ไบเจติกนะครับผมเห็นไบเจติกกลับมา ซ้อมกับเพื่อนๆได้แล้วแล้วก็เห็นเขา speed เห็นเขาวิ่ง แย่งบอลแท็กบอลกับเพื่อนๆที่ซ้อมด้วยกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่าสบายใจขึ้นแต่ผมคิดว่า น่าจะยังเร็วไปกับการที่ไบเจติกจะมีส่วนร่วมในเกมวันพรุ่งนี้ ผมเชื่อว่าฤดูกาลหน้านะครับเขาน่าจะพร้อมที่จะช่วยทีมเรา ได้เต็มที่ฤดูกาลนี้คงจะพยายามฝึกซ้อมแล้วก็เรียกความฟิตเรียกจังหวะตัวเองกลับมาให้ได้มากกว่านะครับ แล้วก็ข่าวอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ หลายคนก็ยังสนใจอยู่ก็คือเรื่องของ ซาร่ากับบอสนะครับที่มีปัญหากัน จากการสัมภาษณ์ล่าสุดของบอสเนี่ยนะครับบอสก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรแล้วนะครับทุกอย่างก็ เคลียร์หมดแล้วนะครับแล้วก็นักข่าวก็ยังถามต่ออีกว่า สถานการณ์ของซาร่ากับลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นยังไงในฤดูกาลหน้าจะมีการต่อสัญญาไหมหรือว่า จะไม่ต่อสัญญาแล้วซึ่ง บอสก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน อำนาจของเขาแล้วนะครับก็เขาไม่ได้กำหนดแล้วนะครับว่า ซาร่าเนี่ยจะอยู่ต่อหรือว่า จะ ไม่ได้มีต่อสัญญานะครับแล้วก็หรือว่าอาจจะถูกขายออกไปเนี่ยคือบอสบอกว่าตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วนะครับคือหมดภาระหน้าที่ของบอสไปแล้ว ก็คงต้องยกให้คนที่มีอำนาจหน้าที่คนต่อไปที่จะเข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับก็น่าจะเป็นอาร์เน่ สล็อตนะครับน่าจะเข้ามา พูดคุยเรื่องสัญญาของซาร่าแล้วก็นักเตะคนอื่นๆที่เขาคิดว่าน่าจะอยู่ในแผนการนำทีมของตัวเขานะครับยังไงเราก็ต้อง รอดูข่าวกันต่อไปครับว่า สัญญาของใครจะได้รับการต่อแล้วก็ใครบ้างที่จะถูกปล่อยออกไปในช่วงซัมเมอร์นะครับ ข่าวประเด็นรอบๆก็จะประมาณนี้ครับมีเรื่องของนักเตะบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีเรื่องของสถานการณ์ที่ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วนะครับก็น่าจะดราม่าอะไรต่างๆน่าจะเบาบางลงแล้วนะครับเพราะว่า น่าจะได้รับการเคลียร์กันแล้วจริงๆนะครับระหว่างซาร่ากับเจอร์เก้นคล็อปเพราะว่าทั้งคู่ก็ผ่าน เรื่องราวอะไรมาต่างๆเยอะมากนะครับเรามีช่วงเวลาดีๆด้วยกันระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับซาร่าเนี่ยผมคิดว่า ความหงุดหงิดใจของซาร่าที่ไม่ได้ลงเล่นเท่าที่ควรที่ตัวเองอยากจะเล่นเนี่ยนะครับก็มันคงมีบ้างแต่ผมคิดว่า ประเด็นตรงนั้นมันคงไม่อาจที่จะมา โอ้โหลบล้างความรู้สึกหรือว่าสิ่งที่ทำกันมา ต่อเนื่องยาวนานหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะมันคงไม่สามารถเอาไอ้แค่ความรู้สึกเล็กๆตรงนั้นเนี่ยมาลบล้างได้อยู่แล้วนะครับยังไงผมเชื่อว่าคนที่ รู้จักกันเจอกันหรือว่าทำงานด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับตรงนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีอะไรและผมก็เชื่อว่าน่าจะจบด้วยความสวยงามระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับซาร่านะครับ ส่วนเรื่อง 11 ตัวจริง เกมวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของนักเตะตัวหลักนะครับทุกคนพร้อมสมบูรณ์หมดเพราะฉะนั้น หลายสำนักนะครับก็ฟันธงว่าจะเป็น 11 ตัวจริงชุดที่ดีที่สุด เพราะว่าสเปอร์เนี่ยเรามีความแค้นฝังหุ่นกันมาเมื่อนัดที่แล้วนะครับที่เราไปแพ้ที่บ้านเขาเนี่ยเราโดนไป2ใบแดงนะครับผมคิดว่า เกมวันพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่เหมาะที่เราจะ คิด ดอกเบี้ยทบต้นทบดอกนะครับ ผม รู้สึกว่า ต้องใช้โอกาสนี้แหละครับที่จะ เรียกโมเมนตัมเรียกขวัญกำลังใจของทีมกลับมานะครับโดยการ ขยี้สเปอร์ในบ้านเราเนี่ยแหละครับวันพรุ่งนี้ 11 ตัวจริงนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะ นึกภาพออกนะครับว่ามีใครบ้างก็ไล่ไปเลยตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับ ขยับมาเป็นคู่เซนเตอร์ อย่างที่แจ้งไปแล้วนะครับว่าฟันไดไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรก็จะเป็นฟันไดยืนคู่กับ โกนาเต้นะครับ แบ็กซ้ายก็จะเป็นแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาก็จะเป็น เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ขยับมาที่ แดนกลาง3ตัวนะครับตรงกลางก็จะเป็นวาตารุเอนโดนะครับแล้วก็ขนาบข้างซ้ายขวาด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบอสไล ส่วน3ตัวแดนหน้าเพื่อนๆอาจจะรู้สึก ไม่ค่อยไว้วางใจนูนเยสเท่าไหร่นะครับแต่ว่าหลายสำนักก็ยัง คาดการณ์ว่านูนเยสจะได้ยืนเป็นหน้าเป้าตรงกลางซึ่ง ถ้าจะถามความเห็นผม ผมก็คิดว่านูนเยสยังคงเป็นกองหน้าที่อันตรายอยู่นะครับมีเขาอยู่ในสนามผมรู้สึกว่าคู่ต่อสู้จะต้องกังวลแน่ๆอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนนูนเยสมาใหม่ๆครับผมรู้สึกว่านูนเยสเขา ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ฟอร์มเขาดีขึ้นมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ในสนามเนี่ยคู่ต่อสู้จะต้องกังวลกับ จังหวะ speed ของเขาหรือแม้กระทั่งความ คือการจบสกอร์ของเขามันคมนะครับแต่ว่ามันอาจจะมีความไม่แน่นอนเจือปนอยู่ ซึ่ง ไอ้ความไม่แน่นอนนี่แหละครับบางทีกองหลังคู่ต่อสู้อาจจะสับสนว่าตกลงการยิงครั้งนี้ของนูนเยสเนี่ยมันจะแน่นอนไหมมันจะชัวร์ไหมหรือว่ามันจะไม่ชัวร์อะไรเงี้ยยังไงผมว่าเขามีประโยชน์สร้างความปั่นป่วนได้ผมก็เลยเห็นด้วยกับหลายสำนักที่ มองว่านูนเยสจะได้ยืนเป็นหน้าเป้านะครับ ส่วนทางขวาแน่นอนยังไงก็ต้องเป็นซาร่านะครับเพราะว่าถ้าตามข่าวเนี่ยก็น่าจะที่แจ้งไปนะครับว่าไม่มีอะไรกันแล้วนะครับก็น่าจะเป็นซาร่าที่น่าจะได้ลงตัวจริง ส่วนทางซ้ายเนี่ยอันนี้ยังมีข้อโต้แย้งกันอยู่นะครับบาง สำนักก็ ให้เป็นโคดี้กัปโปนะครับ แต่ 60-70% เนี่ยมองว่าเป็นดีอาร์ต ส่วนในความคิดของผมนะ ผมมองว่าจะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตครับ น่าจะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตที่ลงมายืน ดังนั้นก็สรุปประมาณนี้ครับ 11 ตัวจริง วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นชุดใหญ่ชุดที่ดีที่สุดที่เราจะสางแค้นสเปอร์ให้ได้นะครับ ผมหวังว่า เราต้อง มันจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นความผิดของอะไรเกี่ยวกับสเปอร์เท่าไหร่นะ มันน่าจะเป็นความผิดพลาดของกรรมการมากกว่า แต่มันแค่รู้สึกว่าการแพ้ในเกมนั้นน่ะ มันเหมือนเป็น หนามเล็กๆที่ตำอยู่ที่เราจะต้องบ่มออกนะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ เอาละวันพรุ่งนี้นะครับ เรา ผ่านมาหลายเกมที่ ไม่ค่อย happy อ่ะผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ในการเล่นในบ้านนะครับ มัน เล่นต่อหน้าแฟนบอล มันเป็นช่วงโอกาสที่ดีที่จะได้เรียกขวัญกำลังใจเรียกโมเมนตัมทีมกลับมาก่อนปิดฤดูกาลแล้วก็ เราเหลือเกมกับเจอร์เก้นคล็อปแค่ 3 เกมนะครับ เป็นเกมในบ้าน 2 เกม ซึ่งจะคั่นด้วยการไปเยือนแอสตันวิลล่าคือเราจะเล่นในบ้านกับสเปอร์พรุ่งนี้ แล้วก็ ไปเยือนแอสตันวิลล่าแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านปิดฤดูกาลกับ วูฟแฮมตันนะครับ บอสก็ ให้สัมภาษณ์มาแล้วว่าจะเป็น 2 เกมสุดท้ายที่เขาจะได้คุมทีมในแอนฟิลด์ มันมีความหมายมาก ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนไม่อยาก ทำให้บอสอารมณ์เสีย แล้วก็อยากจะ ทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเป็นของขวัญเป็น 2 เกมสุดท้ายในแอนฟิลด์ในฐานะผู้จัดการทีม ขออนุญาต ฟันธงว่าพรุ่งนี้เราชนะแน่นอนนะครับ ผมว่ามีอย่างน้อย 2 ลูกอะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็ในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูลใช่ไหมครับ ก็ มันต้องมีเข้าข้างทีมตัวเองบ้างนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ ผมต้องย้ำงี้นะครับ ทัศนะต่างๆเนี่ย ผมก็ยอมรับว่า บางครั้งเวลาเราอ่านสื่อหรือว่าอ่านข่าวเนี่ย เรามีความเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเจือปนอยู่ตลอดนะ ผมก็ จะบอกว่าจะมองเป็นกลางเนี่ยก็ได้นะครับ แต่พอใส่ความรู้สึกของตัวเองในฐานะแฟนบอลลงไปเนี่ยมันก็มีอารมณ์มันก็มีความเชียร์อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ทุกท่านก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ เอาละวันพรุ่งนี้เราดูเกมด้วยกันครับ แล้วก็ ใช้ทุกช่วงเวลา ที่จะ อยู่หน้าจอไปด้วยกันกับเจอร์เก้นคล็อปที่อยู่ในสนามนะครับ ก็ จะเห็นเขายืนในสนามข้างสนามที่แอนฟิลด์เนี่ยอีกแค่ 2 เกมเท่านั้นนะครับ ก็ เชื่อว่าทุกท่านจะไม่พลาดในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลวันพรุ่งนี้ ขอให้ดูเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงหลังเกมเรามาคุยกันหลังเกมอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ